ปาเจราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา
เจ้าขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะเจ้า สำหรับวรเวทแล้วเป็นเพื่อนที่ อาโมเฮาฮักเนาะเพราะว่าอาวรเวทเข้ากับเพื่อนได้ทุกคนเหมือนว่ามันยิงปัจจัยเนาะได้ อันในโอกาสนี้ ถ้าความรู้สึกแล้วก็คือยินดีกับเพื่อนนักๆที่ เพื่อนต่อไปเนี่ยเพื่อนจะได้ พักผ่อนแล้ว บ่ต้องตื่นเจ้าช่วงระหว่างวันก็ สามารถที่จะทำกิจกรรมอย่างอื่นไปไหนมาไหนได้แล้ว แต่ก็คิดว่า เพื่อนมารับอาชีพนี่ก็ถือว่าโชคดีของของเพื่อนเนาะเพราะว่า เขาเกษียณไปแล้วแต่เขาก็ยังมีเงินเดือนอยู่เนาะเป็นโชคดีของ ข้าราชการเขา แล้วแหมอย่างหนึ่งก็คือ คงภูมิใจ และที่เพื่อนยืนยัดอยู่ได้มาจนถึง ครบอายุเกษียณราชการ ก็ ความดี แล้วก็คุณสมบัติต่างๆที่เพื่อนมี ก็คงก็ขอให้ ส่งเสริมให้เพื่อนเราได้ ประสบผลสำเร็จแล้วก็ มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไปเรื่อยๆ ค่ะ
สวัสดีเจ้าแขกผู้มีเกียรติทุกคนเจ้า ในความรู้สึกของ นักศึกษาวคลำปางรุ่นที่สองเนี่ยรู้สึกดีใจภูมิใจในความสำเร็จของ เพื่อนเพื่อนรุ่นพี่เนาะ เพื่อน เพื่อนที่ได้ ก้าวเข้าสู่ความสำเร็จ ในชีวิตราชการ แล้วก็ได้สบาย ได้พักผ่อนแล้วก็ ต่อไปนี้ จะทำอะไรอย่างก็ ก้าวหน้าแล้วก็สบายไปตลอด ก็ขอคือ เตือนนี่ จงแบบจะได้ คือหมู่เฮา คือ นึกถึงกันตลอดเวลานะเจ้า ถึงแม้เขาจะอยู่ไกลกันแต่ใจเขาอยู่ด้วยกันเนาะ ทุกคนเนาะความผูกพันความเป็นเพื่อนมีเหมือนเดิม เหมือนสมัยที่เรียนนะเจ้า จะได้จะได้ก็ขอคือไปแอวลำปางห่วงนอกเจ้า ตอนนี้มีเวลานักก็ต้องไปแอวลำปางบ่อยๆนะเจ้า เจ้า จาก อยู่ไหนเป็นรักจากใจ แห่งชาวเกลา ขอสักการะองค์พระพุทธิกายาจารย์ เป็นสักขีและดลบันดาล ให้ความสุขสันต์ทุกคนอย่าหา สีเขียวแดงเลือดหมู รวมหมู่ไม่มีวันจาง วอคอลำปางคู่เมืองเขลาตลอดไป
หากเราต้องจากกัน จะเป็นด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกภัย หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพีย ยงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ โปรดจงรู้ว่ามี อยู่ตรงนี้อีกคน กับชีวิตที่วกวน จะมีผู้คนกี่คนที่เป็นมิตรแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไป หาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จิตใจยังพร้อมจะยินดี กับรอยยิ้มที่เธอมีอยากเห็น ยิ้มที่ชื่นบาน อยากเห็น จากเธอ อยากให้เธอได้มี สิ่งที่ดีเรื่อยไป หากวันไหนเกิดทุกข์ภัย โปรดจงมั่นใจฉันจะรีบไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ